สวัสดีชาว Yggdra Chronicle ทุกคนครับผม วันนี้นะครับเราอยู่กับการรีวิวซานเดรียนะครับผมตัวละครเจ้าแม่ DOT ที่เป็นตัว key หลักเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณจะเล่นตี้นี้นะครับ ตัวนี้ขาดไม่ได้โดยเด็ดขาดนะครับผม ทำไมซานเดรียถึงขาดไม่ได้นะครับซานเดรียเนี่ย เรียกได้ว่าเป็นตัว DPS หลักของตี้ DOT นะครับ คือตัวอื่นเนี่ยมันจะเป็นตัว support ที่ทำให้ซานเดรียแรงทั้งหมดนะครับ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยคนที่มีซานเดียทำดีๆเลยนะทำของเยอะๆตันๆเลยเนี่ยนะครับค่อนข้างจะทำ damage ให้กับบอสได้สูงมากนะไม่ว่าบอสเนี่ยจะอึดแค่ไหนก็ตามนะครับผมถ้าเกิดว่ามันไม่ได้กันพวกสถานะ DOT อะไรพวกนี้ยืนไม่อยู่แน่นอนนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือตัว damage ที่ดีที่สุดแล้วในคอนเทนต์ PVE นะครับผมเราไปดูกันว่าตัวของซานเดียเนี่ยทำอะไรได้บ้างดีกว่านะครับเรามาดูกันที่ skill แรกครับผม Ancient Magic ครับ Ancient Magic บอกว่าจะสร้างกระแสเวทมนต์ครับแก่ศัตรูด้านหน้าก่อนนะครับผมแล้วก็จะสาบเอฟเฟกต์เพิ่มเติมครับนั่นก็คือน้ำแข็งกัดนะครับผมซึ่งจะสร้างความเสียหายเท่ากับ 85% ของพลังโจมตีตัวละครครับอยู่ได้ 2 turn นะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็น skill level 52 ครับนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณใช้ขั้นที่ 2 หรือว่าขั้นที่ 1 เนี่ยสิ่งที่ต่างกันก็คือ damage นะครับผมแล้วก็เรื่องความแรงของน้ำแข็งกัดด้วยครับ แต่สิ่งที่ไม่ต่างกันเลยก็คือระยะเวลาคงอยู่นะครับผมอันนี้คือจะไม่ต่างกันเลยคือจะ2 turn เหมือนกันไม่ว่าคุณใช้ขั้น 1 ขั้น 2 ขั้น 3 ได้ทั้งหมด นะครับผมแล้วก็ต่อไปครับ skill ที่ 2 ครับ Poison Potion นะครับผม Poison Potion เนี่ยอันเนี้ย จะสร้าง damage แก่ศัตรูทั้งหมดนะครับเป็น damage เวทนะทุกคนแล้วก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะถูกพิษนะครับแล้วก็สถานะถูกพิษเนี่ยจะสร้างความเสียหายตามพลังชีวิตสูงสุดของศัตรูครับ2 turn ซึ่งแน่นอนครับถ้าเป็นขั้น 2 และขั้น 1 มันจะต่างกันแค่เรื่อง damage และความแรงของพิษเท่านั้นนะครับนอกนั้นเหมือนกันหมดเลยก็คือสามารถติดได้2 turn เหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ ultimate ครับ Slam Bomb นะผม Slam Bomb เนี่ยจะสร้างความเสียหายเวทครับแก่ศัตรูทั้งหมดเหมือนกันนะครับและจะทำให้ศัตรูทั้งหมดเนี่ยติดสถานะเผาไหม้ครับซึ่งสถานะเผาไหม้เนี่ยจะสร้างความเสียหาย 90% ของพลังโจมตีผู้ใช้ครับ2 turn อันนี้จะเป็น skill level 52 ตัวของซานเดียเนี่ยเอาตรงๆเลยนะมันสามารถ spam skill ได้ตั้งแต่เลเวล1คุณไม่จำเป็นจะต้องสนว่าเอ้ยมันขั้นไหนนะครับสแปมขั้น1ไปเลยยังได้นะครับเพราะอะไรเราไปดู passive นะครับ passive เนี่ยบอกว่าเมื่อใช้ skill ของตนเองครับที่มอบสถานะผิดปกติให้กับศัตรูครับจะสามารถซ้อนทับได้นะผมแสดงว่าไอ้พวกน้ำแข็งกัดนะครับผมหรือว่าแม้กระทั่งถูกพิษเนี่ยมันสามารถซ้อนกันได้ครับซ้อน damage ซ้อน damage ซ้อน damage กันได้ครับสุดท้ายเนี่ยมันจะแรงเท่ากับขั้น3เองโดยที่คุณไม่ต้องรอยิ่งมอนตัวนั้นหรือบอสตัวนั้นเลือดเยอะเท่าไหร่ครับโอ้โห damage หลังๆนี่คือแบบ ล้นๆนะทุกคน บอกเลยว่าล้นๆนะครับ เพราะนั้นเนี่ยสแปมไปได้เลยครับสำหรับตัวของซานเดรียนะผมอีกอย่างหนึ่งเนี่ยซานเดรียเนี่ยจะเริ่มเก่งจริงๆก็ต่อเมื่อคุณอัพขึ้น4ดาวหรือว่า5ดาวนะครับเพราะว่าตรงนี้มันจะช่วยเพิ่ม damage เยอะมากคุณอย่าลืมว่า base ความแรงของซานเดียเนี่ยจะขึ้นอยู่กับค่าพลังโจมตีนะเพราะนั้นเนี่ยยิ่งอัพดาวสูงยิ่งมีอุปกรณ์เลเวลสูงจะยิ่งแรงนะครับคู่หูที่นำก็จะเป็นคู่หูประมาณพวกประเภท DOT ครับก็จะเป็นตัวของเซอร์เบรัสครับผมที่เป็นตัว SSR นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีเนี่ยคุณอาจจะใช้ตัว SR เป็น Light Crystal ได้ครับผมซึ่งตรงนี้มันจะช่วย buff น้ำแข็งกัดได้เหมือนกันนะครับประมาณนี้นะครับก็มีอันไหนใช้อันนั้นแล้วกันนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าแอดไม่มีเซอร์เบรัสนะครับผมก็เลยใช้เป็นตัวของ Light Crystal แทนนะครับทีนี้วิธีการเล่นครับมันเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะ เรามาอยู่กันที่ด่าน 19-9 ครับซึ่งทีมที่จะเอาไปเนี่ยก็จะเป็นตี้ DOT ปกตินะครับก็คือจะใส่ตัวประคอง2ตัวครับใส่ยูน่าใส่ตัวของมารูลูเข้าไปนะครับแล้วก็มีตัวของดาโกนิก้าไว้ buff นะครับแล้วก็ยูเลียเนี่ยเอาไว้แจกเกจอีเทอร์ให้กับตัวของซานเดียแล้วก็ทำสถานะเสียเลือดด้วยนะครับมันมีอย่างเดียวแหละที่ซานเดียไม่สามารถทำได้คือสถานะเสียเลือดนะครับเพราะนั้นใส่ยูเลียไปได้เลยนะครับเดี๋ยวเป็นยังไงลองเริ่มกันดูเลยครับ
どこから敵が来るかはわからない。注意しろ。
เข้ามาปุ๊บครับตรงนี้นะครับแน่นอนครับสแปม
研究の糧になってください。どうですか？
อย่างเดียวนะครับผมตัวของ
力を
ยูเลียเนี่ยเดี๋ยวจะแปะสีเลือดไว้ครับ
我が同胞は私が守る。
Turn แรกๆครับยังไม่เจ็บมากหรอกมอนนะแต่ว่าคือยังไง turn นี้เนี่ยเราต้องตั้งรับบ้างนะครับ
今こそ発揮するのです。
เพราะว่าอย่าลืมว่าพวกDOT อะไรพวกนี้มันอยู่2 turn นะครับเพราะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่า action มันไม่พออาจจะไม่ต้องรีบสแปมก็ได้ครับอันนี้แอดจะต้องกันมารูรุก่อนนะครับ
光よ。
แล้วก็เดี๋ยวให้ซานเดียเริ่มสแปมได้เหมือนเดิม
無駄ですよ。
อย่างนี้
スライム爆弾です。
เข้า turn มาครับตรงนี้เราสามารถทำให้ดาโกนิก้าเนี่ย
容赦はしない。
debuff ได้ละ แล้วกด ulti เลยครับเพื่อแจกเกต
見ろ、これが母なる海の力だ。
แล้วก็ทีนี้ตัวของซานเดรียครับผมสามารถใช้ skill ได้นะแต่ว่าเดี๋ยวแอดจะ buff ก่อน
力を。
แล้วก็ให้ยูเรีย skill ก่อน
我が同胞は私が守る。
ตรงนี้เนี่ยสแปมไปเพิ่มก็ดีครับ
無駄ですよ。
นี่ ตูมโอ้โหคือหายไป3ตัวเลยนะ แล้วก็ตรงนี้ครับผมเดี๋ยวเราคือโอ้โหตีตายหมดเลยอะทุกคนเพราะนั้นเนี่ยเราปิดเกมเลยแล้วกันนะครับ
どうですか？
1ตัวครับ อาจจะไม่ตายยูเลียแล้วกัน เอ้ยไม่ล่วงว่ะทุกคน skill ไป
我が同胞は私が守る。
เรียบร้อยนะครับ นี่คือ analysis ตอนจบเกมนะครับผมซานเดรียเนี่ยทำ damage ไป 150,000ครับซึ่งซานเดรียตัวเดียวเนี่ย kill มอนไป4ตัวนะครับส่วนยูเลียเนี่ยก็คือฆ่าไป1ตัวนะครับจริงๆแล้วเนี่ยตัวของซานเดรียเนี่ยเอาตรงๆก็คือมันจะเป็น ตัวละครประเภท spam skill ไปเรื่อยๆครับเพื่อแปะสถานะ DoT ให้มันแรงขึ้นเรื่อยๆยิ่งต่อสู้กับซานเดรียนานมากเท่าไหร่เนี่ยบอกเลยว่าหลังๆใน damage ล้นๆเลยนะครับเพราะว่ามัน DoT ไม่หยุดนะครับผมมันสามารถสแปมทำให้ DoT เนี่ยมัน run ได้ 100% อ่ะ run down time ได้ 100% อ่ะนะครับเพราะนั้นเนี่ยมันค่อนข้างจะโหดตรงนี้แถมยังซ้อนทับ skill ของตัวเองได้ด้วยนะครับผม ข้อเสียข้อเดียวคือ ตัวของซานเดียมันต้องพึ่งเกรดอีเทอร์ครับซึ่งแน่นอนว่าเราใส่ดากูนิก้าไปเพื่อเล่นเกรดอีเทอร์ให้กับทีมเนี่ยมันจะทำให้ซานเดียเนี่ยกด ulti ได้ง่ายอยู่แล้วนะครับไหนจะใส่ตัวของยูเลียไปอีกเนี่ยก็คือสบายแล้วนะครับถ้าเกิดว่าคุณจะเล่นสถานะให้มันโหดกว่านี้เลยก็คือการที่คุณใส่โนราเข้าไปครับอาจจะถอดยูนะออกครับแล้วก็ใส่โนราเข้าไปเพื่อแช่มอนเลยมันก็สามารถเล่นได้ครับหรือถ้าใครจะเล่น safe หน่อยจะเล่นเหมือนตี้แอดแบบนี้ก็ได้ นะครับผม สามารถเล่นได้หลายแบบครับตัวนี้เป็นตัวละครที่คุ้มค่ามากจริงถ้าคุณจะทำลงคอนเทนต์ PVE นะครับเพราะนั้นนะผมถ้ามีงบเปิดนะครับเชียร์เปิดมากๆนะครับสำหรับตัวของซานเดรียนะครับผม เอาคือบางทีบอสมันอืดเนี่ยมันจะยืนไม่อยู่ก็เพราะ DoT นี่แหละนะฮะโอเคผมก็ถ้าใครอยากจะเล่นเกม Yggdra Chronicle ครับลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปของเราเลยนะครับผมวันนี้มีเท่านี้แหละครับบ๊ายบายทุกคน